ถูกไหมถูกนะครับ โอเคนะครับอืมเออ เออ ก็ต้องอย่างนั้นแหละนะครับต้องด้วยเช่นกันนะครับ โอเคนะ วันนี้นะครับนักเรียนก็เราก็จบจบคลาสของการเรียนนะครับ เรื่อง Welcome Aboard นะครับ Welcome Aboard ก็คือยินดีต้อนรับคุณเข้าสู่ อะไรครับ สายการบินนะ Bangkok Airlines นะครับนะสายการบินนกแอร์แอร์เอเชียนะครับนะเออสายการบินนกแสก <laughs> นะเออนะวันนี้นักเรียนตั้งใจเรียนดีมากนะครับนะเราพบกันใหม่นะครับในโอกาสหน้านะครับนะในชั่วโมงถัดไปนะครับ next hour นะครับวันนี้ stop class แล้วนะครับ แล้วก็ฝากนักเรียนนะครับไปจัดการ preparing about worksheets นะครับ to learning English นะครับคลาสวันนี้นะครับนะวันนี้เราก็จะ stop class กันแล้วนะครับนะก็กลับไปทำเป็น take homework นะครับอ่าที่บ้านแล้วกันนะครับนะที่เหลือนะครับแล้วก็ส่งตอน open class next term นะครับ โอเค goodbye see you again next time.
Stand up. Thank you. See you.
Bye bye.